กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับผมวันนี้ดูรถเรา ได้ถอดล้อนะครับไม่ใช่อะไรครับปะยางรั่ว จากที่ยางรั่วเนาะดูสเตอร์เรา สุดท้ายลามไปเปลี่ยนสเตอร์ใหม่ละ วันนี้ผมมาลองสเตอร์ตัวนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเป็นของพระอาทิตย์ของงานของคนไทยนะครับผม แล้วก็โซ่ของพระอาทิตย์เหมือนกัน ตัวนี้เป็นของ Ninja 650นี่ดู กับ Z800 นะ เบอร์47เดี๋ยวผมจะมาลองให้ท่านผู้ชมเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมดูว่าการขับขี่มันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคตัวนี้มัน50มันใหญ่มาก โอเคเดี๋ยวให้ช่างเปลี่ยนให้เลยครับตัวนี้ยางรั่ว ตัวนี้ปะเสร็จเรียบร้อยครับ
ที่มองเรา
ที่ล้างรถมาใหม่ ตรงนี้ก็อยู่ร้าน ดีเลิศ งานป้าย ตัวนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายยางพีเอรี่ด้วยนะครับผม แล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง บ่ายยางทีเดียวได้ถือโอกาสเปลี่ยนสเตอร์เลยนะครับผมยังไงก็ได้ถอดล้อแล้วเปลี่ยนโซ่ด้วย สเตอร์
แจ้งผมมาครับผมมาตอนนี้ครับตอนแรก เฮ็ดหยังครับ
ดูครับว่าใส่ได้
เฮ็ดเป็นผายเป็นหลายอย่างครับเฮ็ดเป็น หลายอย่างครับที่แต่แบบนี้บ่ได้เฮ็ด
เนี่ยของ Z800 ใส่ได้พอดีเลยนะครับ Z800 Ninja 650ใส่ด้วยกันได้ เบอร์47
ดูบอกผมแม่มา
WD
เป็นระยะทาง
เปลี่ยนโซ่เราไม่ต้องถอดสเตอร์หน้าไล่เข้าไปได้เลย โอเค หาข้อต่อมันครับ
GoPro อะไร GoPro 9
อันนี้ GoPro 9เลยครับ ตัวนี้ร้านเฮียรับทำอะไรบ้างครับ
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ ซ่อมเครื่องอะไรได้หมดเลยครับ
ได้หมด ชิมวาล์วอะไรต่างๆได้หมด
อ๋อ ดูโซ่ มีจระบีมาให้เลย เป็นขนาดนะครับผม
จะใส่เป็นข้อหรือว่าเป็นข้อย้ำ แต่เป็นข้อล็อกเดือนนะ
อัน ครับผม
เพราะว่าเวลา service จะง่ายกว่า
อันไหนมันจะทนกว่ากันล่ะครับทนแรงกระชากดีกว่า <laughs> มีผลไหมครับตรงนี้
ก็ไม่เท่าไหร่ครับพอรถคลาส400มันก็ไม่ถึงรถคลาส3
อ๋อครับ
แล้วแต่เรา แต่ผมว่าถ้าเป็นผมผมชอบข้อย้ำมากกว่าเพราะดูมันมั่นใจกว่า
ครับเอาแบบมั่นใจดีกว่าครับเนี่ย แบบข้อย้ำนี่แหละครับ อันนี้ใช่ไหมครับที่เขาให้มาให้เลือกใช่ไหมครับ
ใช่
เราเขาใส่เป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยก็อันนี้ก็ย้ำครับ ตัวนี้มันมีตัวเครื่องย้ำเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็จะมีเครื่องมือพิเศษ
ตัวนั้นเป็นโอลิงใช่ไหมครับ อันนี้จาระบีป่ะครับ
ใช่ครับพอดีมันเลย ค่อนข้างเหนียว
เหนียวอยู่นานนะครับนะ นี่ครับเป็นตัวย้ำ
อย่าเลื่อนตัวใหญ่นะ เอ็มจับไว้
ย้ำนะครับ
อัดแล้วนะกดไว้ หนุ่มเยม พอไป ยำมันก็จะสวย มันจะบาน
บานออกนะครับเนาะ โอเค มันโซ่
ใช้ดีไหม GoPro 9
ดีครับภาพมันสดกับเพื่อนเลยนะครับ ภาพสดเลย
พี่ขวัญใจ GoPro ตั้งแต่ GoPro แรกๆเลย
อ๋อพี่ใช้ GoPro อะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ผมก็ยัง8อยู่เลยยังใช้แต่ผมไม่ค่อยชอบแล้วเดี๋ยวผมใช้แต่ GoPro Max
อ๋อพี่
มันจะ
360ใช่ไหม
360มันถ่ายสวยกว่าครับแล้วก็
แต่เวลา render นะครับเนาะมันต้องมาปรับ
มัน ใช่
frame render เพื่อนผมก็ใช้ GoPro Max อยู่เหมือนกันผม
แต่ว่ามันมีข้อเสียนี่แหละเวลาเข้าคอมส่วนมากถ้าจะ render ต้องไป render ใน iPad อย่างเดียว
ใช่ครับ
ไม่งั้นเอาไปถือลืมจอ ถ้าไม่ render ใน iPad อย่าหวังเลยว่าจะ render ในคอม
ชอบเวลามันหันมาหาเราไปอย่างเงี้ย <laughs> render เสร็จก็ต้องมาตัดต่ออีกมันหลายขั้นตอนผมก็เลยขี้เกียจ
เอาเนี่ยต้อง reframe อะไรเงี้ยแต่มันสนุกนะ
ใช่ครับ แต่มันก็สวยสนุกดี
ไม่เอาปากได้มาผม
พี่มีเพจมีอะไรไหมครับ
อาชีพหลักผม มีครับเพจร้านนะครับ
เป็นร้านครับ เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวขึ้นลิงก์เพจร้านไว้ให้ เผื่อใครอยากมาทำที่นี่
ลืมมากิน บอกลงมาดิ ทำไมไม่ดูดีๆก่อน
สวยเลย
เอา เดี๋ยว เอาครีมอีกตัวหนึ่งมา เอาเบอร์17มาครับ
เนี่ยดูสิแก
สวยขึ้นเยอะ
ดูดีขึ้นเยอะเลยครับแต่ก่อนมันเป็นจานข้าวใหญ่เบ้อเลยครับ แต่ไม่รู้เดี๋ยวลองชมตอนเวลาผมขับขี่มันจะแตกต่างกันเยอะไหมนะครับผมต้องลองดู
ก็ปลายมันจะน่าจะตก
ใช่แต่เวลารอบต้นมันน่าจะตกอยู่นะครับเนาะปลายได้ไหม
ใช่แต่ปลายใช่ เอา
รอบต้นน่าจะตกอยู่เพราะว่าเครื่องมันเป็นเครื่อง250 ซีซีเนาะ
ตกแน่นอนนะ
ใช่
ต้น
แล้วก็ดูตรงนี้ที่ผมเปลี่ยน คือไอ้จุกนี่ตรงนี้ครับมันงอออกมามันก็เติมลมได้ง่ายกว่า
โอ้ โห ลูกเลย เอาเบอร์24นะ
จะล็อก
เดี๋ยวขี่รถไปล้อหายเขาก็
ล้อหายกันล้อหาย ลองลองลงเลย ลื่นกว่าเดิมเยอะเลย
เบอร์2
ลื่นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ก่อนจะหมุนโคตรฝืดอ่ะ ลื่นกว่าเดิมเยอะเลย
เก็บขึ้นมือ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อย
เงินเท่าไหร่ครับ ค่าป่ายางด้วยค่าบริการด้วย รวมโคตรสวย เดี๋ยวลองไปขับขี่ครับแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะผมซื้อจุกตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับนี่140 บาท เวลาเติมลมมันจะได้เติมง่ายขึ้น โอเค สวยงาม แต่ไงคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวลองติดตามชมตอนที่เราขับขี่กันอีกเนาะ EP หน้า EP ต่อไปนะครับ ครับใครจะมาใช้บริการมาร้านนี้ได้นะครับผม ดีเลิศงานป้าย ทำรับทำทุกๆอย่างเลยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ